สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องรู้เรื่องมีเรื่องราวสุดว้าวที่จะมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าฟังแล้วต้องอ้าปากค้าง เราจะพาทุกคนดำดิ่งไปในโลกของเทคโนโลยีการบินขั้นสุดยอด กับยักษ์ใหญ่แห่งฟากฟ้า C5 Galaxy คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าเครื่องบินลำหนึ่งจะสามารถบรรทุกอะไรได้บ้าง รถถัง เฮลิคอปเตอร์ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำเล็กๆ เจ้า C5 Galaxy ลำนี้ทำได้หมดทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่เครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่มันคือสุดยอดขุนพลแห่งท้องฟ้า ที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ยากที่สุด ลองคิดดูสิครับ เจ้า C5 เนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารจนน่าทึ่ง ปีกของมันยาวกว่าสนามฟุตบอล 2 สนามต่อกัน แล้วน้ำหนักล่ะ โห หนักเท่ากับช้างแอฟริกาตัวเต็มวัย 100 กว่าตัวเลยทีเดียว แต่ถึงจะใหญ่ขนาดนี้ มันก็ยังสามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความสง่างาม ราวกับนกยักษ์ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วอะไรที่ทำให้เจ้า C5 ตัวนี้พิเศษกว่าเครื่องบินลำอื่นล่ะครับ อย่างแรกเลยคือ ความสามารถในการบรรทุกแบบไม่มีใครเทียบ ลองจินตนาการถึงรถถัง M1 Abrams ที่ว่าใหญ่แล้ว เจ้า C5 สามารถขนไปได้ถึง 2 คันพร้อมกัน หรือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ที่ปกติก็กินพื้นที่เยอะแล้ว เจ้า C5 ขนไปได้ถึง 6 ลำ มันคือโกดังบินได้ดีๆ นี่เองครับ ไม่ใช่แค่บรรทุกได้เยอะนะครับ แต่เจ้า C5 ยังมีความยืดหยุ่นสูงมาก มันสามารถบินได้ไกลหลายพันกิโลเมตร โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน แถมยังสามารถลงจอดในสนามบินที่มีรันเวย์ค่อนข้างสั้น และก็ไม่พร้อมมากนัก มันคือฮีโร่ตัวจริงในการส่งกำลังบำรุงให้กับกองทัพทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์สงคราม ภัยพิบัติ หรือภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม มันก็พร้อมลุยเสมอ แล้วเบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของ C5 Galaxy ล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่ แน่นอนครับว่ามันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางที่แม่นยำ ระบบควบคุมการบินที่ซับซ้อน และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังถึง 4 ตัว ที่ช่วยให้มันทะยานขึ้นฟ้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้มันเป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้ และมีประสิทธิภาพสูงสุด C5 Galaxy ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่จะพิชิตท้องฟ้า มันได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในภารกิจที่สำคัญระดับโลก และยังคงเป็นส่วนสำคัญในการรักษาความมั่นคง และช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้
มาเจาะลึกแบบเต็มพิกัดกับ C5 Galaxy ยักษ์ใหญ่แห่งฟากฟ้ากันต่อ เตรียมตัวรับข้อมูลแบบแน่น ๆ ที่จะทำให้คุณทึ่งยิ่งกว่าเดิม เมื่อกี้เราพูดถึงความอลังการของ C5 Galaxy ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันว่าเจ้าเครื่องบินมหึมาลำนี้ มันมีที่มาที่ไปยังไงกันบ้าง ผลิตที่ไหน รู้ไหมครับว่าเจ้า C5 Galaxy สุดยอดเครื่องบินขนส่งลำนี้ถูกผลิตขึ้นที่ไหนคำตอบก็คือที่มาเรียตาจอร์เจีย สหรัฐอเมริกาครับผม โดยบริษัทผู้ผลิตระดับโลกอย่าง Lockheed Martin นั่นเอง โรงงานนี้คือแหล่งกำเนิดของเทคโนโลยีการบินสุดล้ำมากมาย และ C5 Galaxy ก็เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของพวกเขา บรรทุกได้กี่ตัน เรื่องนี้คือไฮไลท์เด็ดเลยครับ เจ้า C5 Galaxy เนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อแบกของหนักๆ มันสามารถบรรทุกสินค้าได้มากถึง 127 ตัน หรือประมาณ 281,000 ปอนด์ คิดดูสิครับว่ามันเยอะขนาดไหน ถ้าเป็นรถถัง M1 Abrams ที่ว่าใหญ่ยักษ์แล้วเนี่ย เจ้า C5 สามารถขนไปได้ถึง 2 คันพร้อมกันเลยนะ หรือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมสุดแกร่งอย่าง AH-64 Apache ก็ขนไปได้ถึง 6 ลำ หรือจะขนรถหุ้มเกราะ Bradley Fighting Vehicle แบบเต็มอัตราศึกก็ได้ถึง 5 คัน แถมยังสามารถบรรทุกทหารได้ถึง 350 นายเลยทีเดียว นี่ยังไม่รวมถึงอุปกรณ์ขนาดใหญ่โตมโหฬารอื่น ๆ อย่างสะพานพับได้ หรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนเรดาร์ขนาดใหญ่ยักษ์ มันคือโรงเก็บของบินได้แท้ทรูครับ เทคโนโลยีสุดล้ำมีอะไรบ้าง เจาะลึกกันเลย ถึงแม้ C5 จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาตั้งแต่ยุค 60S แต่ก็มีการอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะรุ่น C5M Super Galaxy ที่เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงล่าสุดเนี่ย อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำจริง ๆ ครับ 1. เครื่องยนต์ใหม่โคตรทรงพลัง รุ่น C5M ได้รับการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เป็น General Electric F138 GE 100 หรือที่รู้จักกันในชื่อ CF6-80C2-L1F ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ด้วยนะ มันให้แรงขับเพิ่มขึ้นถึง 22%ทำให้ C5M เนี่ยสามารถทะยานขึ้นฟ้าได้เร็วขึ้นถึง 58%และยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วย คิดดูสิว่ามันจะทรงพลังแค่ไหน 2. ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินหรือ Avionics ที่ทันสมัยสุดๆ ห้องนักบินของ C5M ไม่เหมือน C5 รุ่นเก่าๆเลย มันได้รับการอัปเกรดระบบนำทาง การสื่อสาร การเฝ้าระวัง และระบบจัดการจราจรทางอากาศทั้งหมด CNS-ATM ให้ทันสมัยตามมาตรฐานสากล ทำให้บินได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำยิ่งขึ้น ไม่ว่าสภาพอากาศแบบไหนก็เอาอยู่ 3. ระบบลงจอดอัจฉริยะหรือ Kneeling Landing Gear System อันนี้เจ๋งมาก C5 มีชุดล้อลงจอดถึง 28 ล้อ เพื่อกระจายน้ำหนักมหาศาลของมัน แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ มันมีระบบที่เรียกว่า Kneeling หรือคุกเข่าได้ครับ คือเครื่องบินสามารถปรับระดับความสูงของตัวเครื่องให้ต่ำลงมาได้ทำให้การโหลดหรือขนถ่ายสัมภาระขนาดใหญ่เข้าออกไม่ทำได้ง่ายขึ้น เหมือนกับรถบรรทุกที่สามารถปรับระดับกระบะให้เสมอกับพื้นได้เลย สะดวกสุดๆ 4. ประตูหน้าหลังเปิดได้พร้อมกัน เทคโนโลยีนี้ช่วยประหยัดเวลาในการโหลดและขนถ่ายสัมภาระได้อย่างมหาศาล C5 สามารถเปิดประตูได้ทั้งด้านหน้า คือตรงส่วนจมูกเครื่องบิน และด้านหลังทำให้รถบรรทุกหรือยานพาหนะต่างๆ สามารถขับเข้าออกได้พร้อมกันทั้งจากสองฝั่ง นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ C5 เหนือกว่าเครื่องบินขนส่งลำอื่นๆ จริง ๆ 5. ระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ หรือ Aerial Fueling Capability C5 เป็นเครื่องบินขนส่งลำแรก ๆ ที่ถูกออกแบบมาให้เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ตั้งแต่แรก คุณสมบัตินี้ทำให้ C5 มีพิสัยการบินที่ไร้ขีดจำกัด ตราบใดที่นักบินมีกำลังบิน และมีเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศมาช่วย มันก็สามารถบินไปได้ทุกที่บนโลกนี้เลยทีเดียว ราคาเท่าไหร่ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ ด้วยเทคโนโลยีและขนาดที่อลังการขนาดนี้ ราคาของ C5 Galaxy ก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับ C5B ซึ่งเป็นรุ่นที่ผลิตในช่วงหลังเนี่ย ราคาต่อลำอยู่ที่ประมาณ 167.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลานั้นครับ แต่ถ้าเทียบเป็นเงินในปัจจุบันนะ ปี 2025 เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 372 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำเลยทีเดียว โอ้โห แพงไม่ใช่เล่นเลยนะครับ แต่ก็สมเหตุสมผลกับขีดความสามารถที่มันมีนะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าข้อมูลเจาะลึกของ C5 Galaxy ครั้งนี้จะทำให้ทุกคนตื่นเต้น และเห็นภาพชัดเจนขึ้นถึงความยิ่งใหญ่ของมันนะครับ เจ้าเครื่องบินลำยักษ์นี้คือหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมของมนุษย์ ที่สร้างมาเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญระดับโลกจริง ๆ ไว้เจอกันใหม่กับเรื่องราวเทคโนโลยีสุดล้ำครั้งหน้านะครับ ช่องรู้เรื่องสวัสดีครับ